ใครกันนะที่เขานอนไม่หลับกระสับกระส่ายเพราะคิดถึงคุณนะจ๊ะจนสุดหัวใจนะ ใครผ่านมาเจอคลิปแม่นะคะ ดูจากลักษณะด้วยนะจ๊ะ ถ้าลักษณะไม่มีก็แสดงว่าอุ๊ยไม่ได้มีใครแบบคิดถึงเธอจนนอนไม่หลับกระสับกระส่ายเข้าใจปะส่วนใครนะคะผ่านมาเจอคลิปแม่ตรงแค่ 20 ค่ะ ใครมีวันเกิดดังต่อไปนี้นับตามโหราศาสตร์ตะวันตกต้องตรงทั้งราศีและวันนะคะ ถึงจะตรง 80% ค่ะ คนเกิดวันลงท้ายด้วยเลข 10 นะคะ เมษสิงห์ธนู 10 20 30อะเธอเนาะคนเกิดพฤษภค่ะ ต่อมาคนเกิดวันลงท้ายด้วยเลข 6 นะคะ มีนกรกฎพิจิกนะ คนเกิดอยู่ในวันลงท้ายด้วยเลข 2 นะคะพฤษภกันย์มังกร คนเกิดอยู่ในลัคนาราศีกุมนะจ๊ะ อ่ะถ้าใช่นะคะ ไปต่อกับแม่วิทวิทได้เลยนะคะ ส่วนใครจะดูดวงส่วนตัวกับแม่นะจ๊ะ สามารถที่จะกดดูได้เธอกดที่หน้าแม่ลิงก์ที่ 2 ใต้โปรไฟล์ที่เป็นรูปตัว M เธอจะสามารถดูดวงกับดิฉันได้นะคะ ปกติรอคิว 1 วันค่ะ ส่วนด่วนนะคะ รอแค่ 1 ชั่วโมงเท่านั้น หนูสามารถกดเข้าเลมอนก็ได้นะลูกนะ มาดูกันนะคะว่าคนลักษณะแบบไหนที่คิดถึงเธอจนนอนไม่หลับกระสับกระส่ายเป็น insomnia หมดแล้วนะคะ คนคนนี้นะคะเป็นคนที่ห่างไกลจากเธอนะจ๊ะ อาจจะห่างไกลในตอนนี้วินาทีนี้นะเขาไกลจากเธอประมาณแบบ100กิโลเมตรได้นะคะนะหรือว่าแบบหยวนๆให้ประมาณ80กิโลเมตรขึ้นนะคะ แล้วคนคนนี้นะคะอาจจะเป็นคนที่ introvert นะคะชอบปลีกตัวชอบอยู่คนเดียวเธอแล้วแบบเป็นคนที่รักสันโดษมากๆหรืออีกอย่างหนึ่งเขาอาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าเธอมากๆก็ได้นะคะมีความคิดเห็นที่ค่อนข้างแตกต่างนะเธอแล้วก็เป็นคนที่เขานิ่งๆเงียบๆอะเธอไม่ค่อยสุงสิงกับใครแล้วเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเข้าสังคมด้วยคนคนนี้นะจ๊ะ คนคนนี้เขาชอบมีเซอร์ไพรส์ให้เธอนะถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่ไม่เข้าสังคมนะจ๊ะแต่เขามักจะมาอยู่ในที่ที่คุณแบบ คุณไปอยู่ตรงนั้นอะแบบสมมุติว่าเป็นร้านอาหารแล้วกันคุณแบบมองไปอุ๊ยเจอเขาอีกแล้วนะคะเขาเป็นคนที่คุณรู้จักแน่ๆอยู่แล้วนะคะแล้วเขาก็เป็นคนที่คุณคิดว่า ไม่น่าจะมาหาคุณได้อะเขาดูเงียบมากเขาดูนิ่งมากเขาดูแบบไม่สนอะไร ใครอะเธอแต่ว่าทุกครั้งที่คุณต้องการความช่วยเหลือเขาจะอยู่ตรงนั้นน่ะเขาจะอยู่ตรงนั้นเพื่อคุณนะจ๊ะคุณจะแบบเซอร์ไพรส์ว่าแบบมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงวะแบบเหรอวะแบบ คือดูติดต่อยากมากแต่แบบถ้าคุณแบบต้องการความช่วยเหลือเขาจะอยู่ตรงนั้นกับคุณไม่ว่าเขาจะอยู่ไกลขนาดไหนนะเขาจะมาหาคุณอยู่กับคุณแล้วคุณอยู่กับเขาคุณจะได้รับพลังงานที่แบบสบายใจมากๆนะคะเป็นตัวของตัวเองได้มากๆถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่แบบดูนิ่งๆเงียบๆคนอื่นอาจจะเห็นว่าอุ๊ยดูน่าอึดอัดจังเลยแต่คุณอยู่แล้วสบายใจเธอมันมี energy ที่แบบเขาดูเป็นคนดีจริงๆนะคะเป็นคนน่ารักจริงๆแล้วเป็นคนที่แบบไม่ค่อยนินทาใครด้วยนะแล้วก็เป็นคนที่ให้พลังงานบวกกับคุณค่ะคนคนนี้นะคะเหมือนแบบ โอ๊ย เหมือนประมาณว่าสามารถที่จะโทรจิตเรียกหากันได้อะเวลาที่คุณแบบคิดถึงเขาอะเขามักจะโผล่ขึ้นมาในออนไลน์ก็ได้นะคะแบบอาจจะมี notification ของเขาขึ้นมานะคะหรือแม้กระทั่งแบบคุณคิดถึงเขาเขาเดินมาหาคุณเลยอะไรแบบเนี้ยแทบจะไม่ต้องแบบโทรหาแบบพิมพ์หาอะไรเลยอะเธอ คนคนนี้นะคะ คุณอยู่ด้วยแล้วคุณจะรู้สึกแบบสบายมากๆนะคะ เป็นที่ปรึกษาได้ด้วย แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะสายเปย์ด้วยเธอจะรู้สึกว่าเวลาที่อยู่ใกล้เขาอะคุณจะเป็นคนที่โชคดีอะอาจจะแบบ1คือได้รับเงินแบบฟลุกๆนะคะ อย่างที่2คือหน้าที่การงานคุณเปล่งปลั่งเปล่งประกายขึ้นมาอะไรประมาณนี้เนาะ อะคนคนนี้นะคะ แม่ให้เป็นคนที่ผิวขาวเหลืองนะคะ รูปร่างสูงนะจ๊ะ แล้วก็เป็นคนที่แบบอาจจะดูเพ้อๆหน่อยนะคะ แต่ introvert แน่นอนคนเนี้ยอะไหนดูซิว่าแล้วทำไมเขาถึงแบบนอนไม่หลับกระสับกระส่ายเธอทำไมอะทำไมเกิดอะไรขึ้นนะจ๊ะ ขอดูความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณบ้างนะคะ ว่าเขาเป็นยังไงนะ ส่วนใครนะคะที่แบบแม่ขาหนูอะอยากจะเรียนกับแม่จังเลยนะจ๊ะมี2แบบเธอเรียนไพ่ยิปซีนะคะแบบสดนะจ๊ะก็คือ video call โทรคุยกันนะจ๊ะทั้งหมด10ครั้งครั้งละ1ชั่วโมงนะแม่แถมไพ่ยิปซีไปให้นะคะแถมการตลาดปั้นช่องไปให้ส่วนแบบแห้งเรียนได้ทันทีแม่ไม่ได้แถมอะไรทั้งนั้นเพราะว่าแม่ให้คลิปไปทั้งหมด8คลิปนะคะเรียนได้เดี๋ยวนั้นเลยนะจ๊ะแล้วก็น่าจะเป็นค่อนข้างไวนะคะกว่าชาวบ้านนะจ๊ะแล้วก็มีโปรดาวย้าย16ใบแดงด้วยเธอกดที่หน้าฉันนะจ๊ะ ลิงก์ที่2ใต้โปรไฟล์นะคะมีทั้งแบบสดแบบแห้งนะถ้าเกิดแบบแห้งอยากจะได้โปรดาวย้ายถามพี่แอดมินเอานะคะ มหาสิทธิโชคนะคะทริโทนะคะกระดุมพระดาวเสาร์นะคะแล้วก็อิทธิปัตยา อิทธิปัตตา จริงๆอะตัวเขาเองอะชอบคุณมากๆนะแต่ว่าตัวเขาเองอะก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะการเข้าใกล้คุณมากเกินไปมันเป็นการที่แบบไปเรียกร้องขอร้องความรักหรือเปล่าแล้วเขาก็มีความรู้สึกว่าตัวคุณจะมองว่าเขาเข้ามาหาผลประโยชน์ไหมแต่จริงๆเขาไม่ได้เข้ามาหาผลประโยชน์อะไรจากคุณนะคะแล้วตัวเขาเองก็ดูแบบชอบคุณด้วยใจจริงนะคะช่วงนี้ห่างกันค่อนข้างที่จะเยอะนะคะเพราะอะไรรู้ไหมเขาพยายามหักห้ามใจตัวเองไม่ให้ชอบคุณไปมากกว่านี้เพราะว่าตัวเขาเองเป็นคนที่แบบยังไงดีเขามีความรู้สึกสับสนว่าเขาจะเอายังไงเขาจะจีบคุณได้ไหมคุณดูจีบยากมากๆแต่เขาว่าอยากจะอยู่ตรงเนี้ยเพื่อคุณนะสับสนว่าควรจีบหรือไม่จีบจีบไม่จีบดีอะไรประมาณนี้นะจ๊ะใครชอบคำทำนายแม่พิมพ์คำว่าวิดวิด
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับแม่วิทวิทนะจ๊ะ ใครผ่านมาเจอคลิปแม่นะคะ ก็คงจะแบบงงนิดนึงนะจ๊ะใช่วันนี้ฉันอยู่ข้างนอกนะคะ จะมาเปิดไพ่ให้เธอนะจ๊ะว่าเขาคนนั้นของเธอที่เธอแบบคิดถึงอยู่ในใจลึกๆอ่ะเขารู้สึกไงกับเธอบ้างนะจ๊ะฉันน่าออกมาถ่ายงานแต่ฉันคิดถึงพวกเธอจ้าฉันก็เลยจะเอาแบบไพ่มาเปิดให้นะคะอ่ะใครผ่านมาเจอคลิปแม่นะคะ คนที่มีวันเกิดดังต่อไปนี้จะตรง 80% นะคะ นับตามราศีนะคะ แล้วก็วันด้วยนะคะ นับตามโหราศาสตร์ตะวันตกเธอ ส่วนใครที่ไม่มีนะคะ ตรงแค่เท่าไหร่ 20% พอนะจ๊ะอ่ะมาดูกันนะคะ คนเกิดอยู่ในวันศุกร์จ้ะคนเกิดอยู่ในวันที่ลงท้ายด้วยเลข2เลข4เลข6นะคะ คนเกิดอยู่ในวันที่7นะคะ ลงท้ายด้วยเลข7นะคะ เป็น เมษสิงห์ธนูนะ ลงท้ายด้วยเลข3เมษสิงห์ธนูค่ะ และสุดท้ายนะคะ คนเกิดอยู่ในลัคนาราศีมังกรนั่นเองนะจ๊ะหากใช้ไปต่อกับแม่วิทวิทได้เลยนะคะ ส่งใครนะคะที่ อยากจะดูดวงส่วนตัวกับดิฉันนะจ๊ะ กดที่หน้าแม่ลิงก์ที่2ใต้โปรไฟล์ที่เป็นรูปตัว M เธอ หรือเข้ามาในเรมอนเอกก็ได้นะจ๊ะ เธอจะสามารถจองกับฉันได้นะอ่ะแบบปกติรอ1วันค่ะ แบบด่วนรอเท่าไหร่1ชั่วโมงเท่านั้นพอค่ะอ่ะมาดูกันนะคะ ว่าเขารู้สึกไงกับเธอบ้าง วันนี้อากาศดีมากเลยเธอ คือแบบแดดไม่ร้อนเลยนะจ๊ะ อู้ สองถ้วยเธอ Six of Cups นะคะ ต่อมาได้ The Tower เธอ Ten of Cups นะคะ ใบสุดท้ายได้ Queen of Cups นะ เดี๋ยวฉันจะบอกให้ เธอ ฉันจะบอกให้ว่าคนคนนี้มีความรู้สึกรักเธอชอบเธอแบบมากๆนะคะ จริงๆตั้งแต่ครั้งแรกที่เขาเจอเธอเขาก็รู้สึกว่าเธอคือคนที่ใช่ เธอคือคนที่เป็นบุพเพสันนิวาสของเขานะคะ ไม่สามารถที่จะลบเธอไปจากความทรงจำได้ คุณกับเขาอาจจะเคยทะเลาะกันนะคะ จนจบความสัมพันธ์มาแล้วรอบหนึ่ง อันนี้คือกรณีที่1นะคะ ส่วนกรณีที่2คุณกับเขานะคะ มีความต่างวัยกัน เช่น อายุต่างกันประมาณ5ปีนะคะ ไม่ว่าคุณจะอายุมากกว่านะคะ หรืออายุน้อยกว่านะคะนะ แล้วตัวเขาเองนะคะ เพิ่งจะมีความรู้สึกกลับมาว่าคุณคือคนสำคัญค่ะ เมื่อไม่กี่วันมานี้เอง บางคนอาจจะแค่ประมาณแบบเมื่ออังคารที่แล้วนะคะ เขาก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเขารักเธอขึ้นมาเขาอยากจะกลับมาสานสัมพันธ์กับเธอนะ หรือเขาอาจจะรู้จักคุณมานานมากๆแล้ว อาจจะเป็นแบบเพื่อนพี่น้องนะคะ แล้วก็กลับมาในความสัมพันธ์ครั้งนี้เขาอยากจะเป็นมากกว่านั้นนะเธอ เขาอยากจะแบบจีบเธอจริงจังนะจ๊ะ เขาชอบเธอมากเลยคนคนนี้ แล้วก็มีความรู้สึกว่าเธออะติดอยู่ในใจเขา แล้วเขาค่อนข้างที่จะงอนเธอด้วยนะในช่วงนี้นะอ่ะส่วนใครนะคะ อยากจะเรียนอ่านไพ่กับแม่สามารถที่จะลงเรียนได้นะคะนะ มีแบบแห้งนะคะ กับแบบสดนะจ๊ะ แบบแห้งเนี่ยอยู่ที่2ใบเทานะคะ มีโปรดาวย้าย16ใบแดงด้วยนะคะ ก็เรียนได้ทันที ส่วนแบบสดนะเธอ ราคาแรงเธอ เพราะว่าคุยกับฉันแบบ video call เธอนะจ๊ะ อ่ะ แล้วก็แม่จะแถมไพ่ยิปซีไปด้วยนะคะ แถมการตลาดปั้นช่องไปด้วยนะคะ ส่งใครที่แบบแม่ขามาดูต่อได้ไหม บทสรุปของความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรนะ กับคนที่เขารู้สึกกับเธอตอนนี้ The Star นะจ๊ะ King of Wands จ้ะ The Moon จ้ะ Three of Swords นะจ๊ะ ใบสุดท้ายได้ Seven of Swords เธอคือเขาอะน่าจะมีความรู้สึกดีๆกับเธอจริงๆแหละ แต่ตัวเขาจะซ่อนความรู้สึกเอาไว้นะ เพราะอะไรรู้ป่ะ ตัวเธอเองเป็นคนที่โยโย่บทๆ หรือตัวเธอเองอาจจะเป็นคนที่เกินเอื้อมสำหรับเขาก็ได้นะคะ หรือความสัมพันธ์ครั้งนี้มันอาจจะแบบคนในสังคมไม่ค่อย ปลื้มเท่าไหร่ เหมือนแบบคุณกับเขาอาจจะทำงานคนละอย่างกัน หรือว่าคุณกับเขาเคยมีประเด็นกันมากๆแล้วนะคะ จนแบบเพื่อนพ่อแม่พี่น้องคนในสังคมไม่ยอมรับแล้วนะคะ แต่ถ้าถามว่าเขาจะสู้ไหมเพื่อความสัมพันธ์นี้ สู้ค่ะ แต่ให้เวลาเขาหน่อยนะ ประมาณช่วงสิงหาปีนี้นะจ๊ะ เขาถึงจะสู้กลับมาในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะจ๊ะ ใครชอบคำทำนายแม่พิมพ์คำว่าวิดวิดนะจ๊ะ ไปแล้ว